ไปใช้นี่ได้ มาไหม
เราถือว่า ได้จากนี้ดีมากๆเลยค่ะถ้าก็เหมือนกับช่วงปกติ
ท่านดีๆสวัสดีครับ
เพราะว่าแต่ว่าในเรื่องของโดยภาพรวมท่านเลขาที่ห่วงใย
เอ้ยฉันใช้ด้วยนะครับ สามารถไปแล้ว
แยกเป็นค่ะค่ะแยกค่ะ
ประกอบให้เฉยระวังเลยที่ภาครัฐบอกว่ามันเป็นการต่อเนื่องมันไม่ใช่ก็ยกเลย ทำป่าหน้าที่ อย่างเราทำเราเราทำไปที่วัดป่าหน้า ครับดรครับ
ได้ค่ะ เรียกอะไรคะ
เจ็ดศูนย์สามที่เจ็ดเจ็ด
หนึ่งหนึ่งหกศูนย์หก ถ้าเราคิดว่าภายในสองปีเราคงไม่ได้ไปลงสมัครอ่าอะไรต่างๆนานา
เห็น เห็นจังหวัดขอนแก่นเห็นไหม แล้วปากกาด้ามใหญ่อะ ด้ามใหญ่
ภาพรวมของ ประเทศก็คือวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้าในการเลือกตั้งสสนะคะแล้วก็มาที่จังหวัดระยองก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีความคึกคักในส่วนของ การเลือกตั้งนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งที่ค่อนข้างจะเป็นคนที่สำคัญในพื้นที่แล้วก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้วก็เดิมทีก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่น่าสนใจนะคะส่วนสำหรับในการเตรียมความพร้อมของท่านผอ.ใจเพชรผอ.สำนักงานกกต.จังหวัดแล้วก็รวมทั้งกกต.เขตรวมทุกเขตก็ตามถือว่ามีการเตรียมความพร้อมที่ดีมากเลยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาที่ ในส่วนของเลือกตั้งล่วงหน้าที่เขตเลือกตั้งที่สองนะคะถือว่ามีความพร้อมในเรื่องสถานที่นะคะในการบริหารจัดการเป็นอย่างดีในผู้ที่มาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าก็ไม่แออัดนะคะ สามารถที่จะเดินเข้าไปในแต่ละภาคที่ตนมีชื่อและสังกัดอยู่นะคะ จึงทำให้บรรยากาศดีนะคะแล้วก็น่าจะมีความพึงพอใจในการมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าในวันนี้ค่ะ